นารา เครปกะเทยอยากร้องไห้ถูกลอตเตอรี่ 200 ใบ วันที่ 16 ตุลาคม นารา เครปกะเทย ได้โพสต์เฟซบุ๊กระบุข้อความว่า โอ้ยถูกลอตเตอรี่ 200 ใบอยากร้องไห้ โดยเจ้าตัวไม่ได้ระบุว่าถูกรางวัลใด แต่แฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีอย่างล้นหลาม ต่อมานารา เครปกะเทย ก็ได้โพสต์เปิดขายกล่องสุ่มทองคำ 10 บาท คิดกล่องละ 250,000 บาท เปิดขายจำนวน 2 กล่อง เจ้าตัวบอกเนื่องจากถูกรางวัลเลยให้สิทธิพิเศษลูกค้าเก่าอีกด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ